โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็สู่รายการ G โฟร์ ยู นะผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับกัปตันคิมกันใน part ที่ ห้า นะครับผม แล้ววันนี้ <laughs> อยู่ทางด้านของ kim junho ของเราก็กลับมาไว้ผมสีน้ำตาลนะผมหลังจากที่คุณปู่นะครับผมเข้ามาดูในสนามแล้วรู้สึกแสบตากับสีผมของหลานนะผมก็เลยลองย้อมผมสีน้ำตาลไปเลยครับผมเรียกได้ว่าเปลี่ยนสีผมทุก part เลยนะผมหนานี้ โอ้วันนี้เป็นแบบไฮไลท์เลยนะครับเนี่ยวันนี้ กิมชอนนะครับผมจะเจอกับทางด้านของซองนำ เอฟ ซี นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไม สอง ทีมนี้เจอกันถึงได้เป็นแมตช์ไฮไลท์ของ K-League วันนะครับ อ๋อ เพราะมันเป็นการเจอกันของจ่าฝูงแล้วก็รองจ่าฝูงนะครับผมซองนำเนี่ยต้องบอกว่า part ที่แล้วสุดยอดมากเลยนะครับผมสามารถพลิกล็อกเอาชนะ เอฟ ซี โซลเอาชนะอูซานฮุนไดแล้วก็เอาชนะซูวอนแซมซุงมาได้ทั้งหมดเลยนะครับผม โดยที่จริงๆอ่ะหลายๆสำนักสื่อเนี่ยเขาตั้งคิดไว้แล้วว่าโอ้โหต่อให้มีกัปตันคิมอยู่เนี่ยก็ไม่น่าจะรอดครับผมปรากฏว่ารอดมาได้ครับผมวันนี้เจออีกหนึ่งบททดสอบครับผมจะเจอกับกิมชอนซังมูนะครับผมมาดูว่าเราจะสามารถเอาชนะเขาได้หรือเปล่านะครับและต้องบอกว่าอีกหนึ่งความยอดเยี่ยมของกัปตัน kim junho ของเรานะผมนี่ครับผมยิงไปแล้ว สิบห้า ประตูจาก เก้า ลูกและที่สำคัญคือจุนโฮเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับผม ยิงไปแล้ว สิบห้า ประตูนำเป็นดาวซันโวสูงสุดของลีกอยู่ในตอนนี้เลยนะครับและไม่ใช่แค่ดาวซันโวเท่านั้นครับผมดาวแอสซิสต์ทางด้านของจุนโฮก็เป็นครับผมกับ ห้า แอสซิสต์จาก เก้า แมตช์ที่ลงเล่นครับผมใครจะไปหยุดเด็กคนนี้อยู่ครับเอาละครับผมเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปดูแมตช์ของซองนำแล้วก็กิมชอนซังมูกันนะครับผมอย่างที่บอกนะผมผมมีปัญหากับการยืนตำแหน่งมากๆเพราะว่าคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันยืนเซนเตอร์สามตัวดูแบบเนี้ยดูเหมือนว่ามันจะแบบดีใช่ป่ะแต่พอยืนจริงๆอ่ะผมไปยืนซ้อนกับเข้าบอลชนกันมั่วไปหมดเลยครับผมเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้กัปตันคิมจะนำทีมสามารถเอาชนะกิมชอนได้หรือเปล่าไปดูกันเลยครับผม แค่สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ของ k-league วันครับผมเป็นการเจอกันของจ่าฝูงและรองจ่าฝูงนะผมกิมชอนนะครับผมจะเจอกับทางด้านของสองน้ำ เอฟ ซี ครับ ไปครับผมมา วันนี้ต้องบอกเลยว่าซองนำเนี่ยโอ้โหนำลิ้วเป็นจ่าฝูงชนิดที่ว่าหลายๆคนเนี่ยตกใจมากเลยครับผมว่าทีมที่อ่อนที่สุดใน k-league เนี่ยทำไมถึงได้ก้าวกระโดดมาขนาดนี้นะผมคำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวครับผมเพราะกัปตันคิมของเรายังไงล่ะครับผมมาผมวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะพายทีมได้ไหม เจอตลอดครับผม ลองจ่าฝูงนี่แม่งเปลี่ยนเปลี่ยนลาย part เลยครับผม อย่างว่าแหละกลางตารางมันสู้กันมันครับผมแล้วแถลูกนี้ทะลุมาโดนโอ้โห อ๋อล้ำหน้าไปก่อนครับผมโอเคเกือบไป มาบ้างครับผมทางด้านของซองนำอุ้ยโดนกระแทกครับผมเสียบอลกลางสนามนี่เป็นเรื่องที่บอกเลยว่าไม่ดีจะจัดเลยนะครับผม อย่างวุก ให้มาโชวอนยังได้ยิงโอ้โหชนคาน เกือบไปโคกออกไปก่อนโอเคได้อยู่ครับผม มาอยู่ที่ทางด้านของดงวานโดดข้ามบอลมาด้วยจองโฮให้มาดงวานดงวานแทงต่อมาที่ kim junho ไปแล้วครับผมหลุดมาลูกนี้ยิง เออมาครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมจากทางด้านของกัปตัน kim junho อีกแล้วครับผม เกือบ <laughs> เรียกว่าเกือบเสียประตูไปก่อนนะครับผมแต่ว่าจังหวะนั้นโชคชะตาบอกให้เราไม่เสียประตูนะครับผม จากจังหวะที่เหมือนเราจะเสียประตูไปก่อนนะผมกลายเป็นว่าสองนำนะผมสามารถพาบอลขึ้นมาด้านหน้าและเป็นกัปตัน kim junho อีกแล้วครับผมเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของเรานะผมยิงให้ทางด้านของซองนำขึ้นนำไปก่อนแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมอีลูกเราวันนี้ไม่ได้นับซะด้วยสิบหกประตูจากสิบแมตช์ครับผมใครจะไปเชื่อว่าเป็นกองหลังวะเนี่ย อ้าวแย่งไว้ได้แต่ว่าเสียบอลกลางสนามอีกครั้งหนึ่งครับผมมาอีกแล้วยิงลูกนี้โอ้โห เข้าสองทางด้านของยองควางนะครับผมพวกนี้รุ่นพี่เราหมดนะฮะ แม่งทีมคนแก่ครับผมคนอายุสามสิบโคตรเยอะเลยผมเพิ่งรู้อะจองโฮเอ้ามาอีกโอ้ย แม่งเอ้ยอดโอกาสไปเลยเมื่อกี้ผมวิ่งผิดด้านนะ ไม่เป็นไรมาโอ้โหแทงทะลุสวยครับผมทางด้านของ จุนโฮโอ้โหยิงไปติดบล็อกอยู่ครับผมโดนบล็อกเอาไว้ได้และจังหวะนี้ไล่ไล่ไล่เท่านั้นเหรอวะ โอ้ยแย่แล้วเสียบอลกลางสนามอีกแล้วนะครับผมทางด้านของ kim junho ให้มอนมานะครับผม กินชอนมาบ้างแล้วครับผมจังหวะนี้ จะได้เปิดเข้ามาด้านในยิงติดบล็อกครับผมโอเคสวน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  มาอีกแล้วครับผมดูดิ <laughs> อยู่ทุกที่ทุกเวลาครับผม ขอให้มองฉันเพราะว่าฉันคนนี้เนี่ยอยู่ที่ตรงนี้แล้วยังไงล่ะเลี้ยงขึ้นมาก่อนไปไม่ได้ไม่มีไหวแล้วครับผมให้มาจีวอนถึงจองโฮเรียบร้อยครับผมสองประตูต่อศูนย์นะและโอ้โหได้ในนาทีที่สี่สิบสามด้วยนะครับผมครึ่งหลังเนี่ยทางด้านของซองนำเนี่ยจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะ เพราะว่าโดยเนื้อแท้เนี่ยมันเป็นทีมเน้นเกมรับอยู่แล้วนะผมทางด้านของซองนำนะถ้าเราได้ประตูนำแบบนี้ก็เป็นการที่จะให้คู่ต่อสู้เนี่ยจะต้องพยายามมาเล่นเกมบุกใส่นะผมและถ้าเขาเล่นเกมบุกได้ไม่ดีพอเนี่ยกัปตัน kim junho ของเราก็พร้อมที่จะสวนมายิงประตูแบบนี้อยู่แล้วนะผมโอ้โหดูฮะกดลูกนี้ผ่านมือผู้รักษาประตูไปแบบงงๆนะว่าผ่านไปได้ยังไง โอเคแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเลยนะครับผมทางด้านของซองนำนะฮะบุกมานำกิมชอนอยู่สองประตูต่อศูนย์เดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับผมว่าเกมจะออกมาเป็นยังไงครับผมตอนนี้ซองนำได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ กิมชอนมาบ้างแล้วนะครับผมชูยงวูให้มาที่ควอนชังโฮ
On the offensive.
คิมจุนบัม แทงมาลูกนี้ตอก ส้นติดบล็อกเรียบร้อยครับผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิมดงวานให้มาที่จุนโฮครับจุนโฮออกมาที่จองโฮจองโฮแทงทะลุช่องมาหลุดมาอีกแล้วครับผม
And credit is due for that good piece of defending. Lee.
kim junho ยิงเรียบร้อยครับผมกัปตันคิมของเราประเดิมประตูที่สองของเจ้าตัวครับผมในแมตช์นี้ครับผมนี่ขอเต้นเบรกแดนซ์ก่อนเลยครับผมมา ไม่เคยทิ้งอยู่แล้วเรื่องเต้นกิมดำกินเนี่ยมันเป็นของถนัดของฉันอยู่แล้ว เย็ดเด้
Well, just look at this again. The speed of counter-attack is so impressive, and the movement is good, making for a comfortable finish.
เออแต่ว่า มีคนหลายคนเม้น ต์มาเยอะมากว่าเป็นแบบว่า กองกลางไดนาโม box to box เนาะ
It's a really great goal.
ก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนตอนนี้เนี่ยปลอกแขนก็น่าจะหายไปด้วยครับผมเพราะฉะนั้นเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กนี่แหละมันดี <laughs> มันบอกเลยเพราะจริงๆอ่ะทีมนี้ขาดผมเป็นเซนเตอร์แบ็กไปก็ตายเหมือนกันนะ ด้านใน ดังอุ๊ยบักไม่อยู่ว่ะ ส่งไหมเปิดด้านในบอลกระชอกกลับมาได้ยิงเข้ามือทางด้านของรุ่นพี่ยงควางเขาไว้ได้อย่างสวยงามครับผม โอ้ ครึ่งหลังต้องบอกว่ากิมชอนเขาเอาจริงนะคะเนี่ย คือตั้งแต่ได้ลูกที่สามอ่ะซองนำก็ไม่บวกแล้วครับผมโอ้โหหลุดมายิงติดเซฟยองควาง
Goalkeeping.
เตะออกไปก่อนครับผม ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับผมเพื่อน
And he clears the danger.
ไม่น่า ไว้ใจเลยว่ะไม่กูว่าแล้ว
Want to give it away here. And this situation could be dangerous.
แม่งเอ๋ยเหว ยอง ลูกนี้ยิงโอ้โห
Well denied by the keeper, but really he only had himself.
มีเพียงแค่คน เดียวที่ไว้ใจ ได้คือยอนยองควางนี่แหละ
One.
มาเหรอไม่ได้อย่ายิงโอ้โห
A smart stop here.
โดนล็อกหลบหนีง่ายๆเลย ว่ะ
How it affects the match.
จุนโฮ จองโฮจองโฮ เอ้ยโอ้โหดูเล่นกันครับผมมาจังหวะสุดท้าย
And given away. Well, taking into account all the stoppages, two minutes to be added on.
ของ กิมชอนครับผม เปิดด้านในลูกนี้ซัดโอ้โหบ้าไปแล้วครับผม
Well, the keeper wasn't worried in the slightest.
ยิงข้าม คานได้ยังไงครับผมนี่คือโอกาสดีสุดที่อย่างน้อยจะยิงไล่มาเป็น สามหนึ่ง นะโอ้โหกดใต้ลูกครับผมอดไปฮะวันนี้ และผู้ตัดสินก็
And so the final whistle here.
เป่าจบเกมไปที่เรียบร้อยแล้วกิม
The visitors come out on top, Stuart.
ชอนซังมูวันนี้เปิดบ้าน
Well, Derek, what a good performance that was.
แพ้กับซองนำ ไปสาม
They did most things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
ประตูต่อศูนย์นะ ผมเป็นเกมที่ แลกกัน โคตร เดือดครับผมแต่ สุดท้ายเป็นซอง นำที่ทำได้ดี
That was a really dominant display from them today.
กว่านะฮะ คือจะบอกว่ารูปเกมเนี่ยไม่ได้สู้ได้ขนาดนั้นนะครับผมซองนำเนี่ยโดนอัดเยอะมากเลยแต่กิมชอนกดไม่ลงนะครับผมเป็นซองนำที่คมกว่าเก็บไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์ครับผมยังคงเป็นจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นต่อไป
The atmosphere is building.
ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ ผมกับศึก k-league วันนะครับผมวันนี้จะเป็นเกม
This one is always a classic, but what drama will we have for you today?
ดาร์บี้แมตช์ นะครับผมระหว่าง ซองนำแล้วก็กังวอนนะครับผมถามว่าอยากจะถามอย่างนึงว่ามึงเป็นดาร์บี้แมตช์กันเยอะเหลือเกินนะเนี่ยดาร์บี้เยอะมากครับผมอ้าวผมนี่คือภาพนิมิตนะครับผมนี่ ยกนิ้วให้เลยและ
Don't go anywhere. All the action coming up next on E A T V.
นี่ ไง รุ่นพี่คนเก่งของเราครับผมลี่จองโฮ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรา
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
มากันที่สนามยูเนียน พาร์คสเตเดียมนะครับผม ซองนำ เอฟ ซี จะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ
I'm Derek Ray, and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson.
กัง วอน เอฟ ซีนะผมอันนี้เป็น ทีมบ๊วยของ ตารางในตอนนี้ เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแมตช์นี้เราควรจะ
And we have K-League One action coming right up.
เหนือกว่านะ ฮะ นี่สุดยอดเลยครับผมไม่งั้นจริงๆอ่ะเราอ่ะต้องอยู่ในตำแหน่งเขาครับผมแต่การมาของทางด้านของกัปตัน kim junho เนี่ยโอ้โหทำให้ซองนำเนี่ยได้เห็นพลิกชีวิตเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผมมามาดูเกมนี้กันนะครับผม
Stuart Robson. And on the menu is live coverage of K-League One.
โอเคบอลมาที่ kim junho junho ไม่ แทงครับผม
Stuart, what are you expecting?
จังหวะนี้ยังไม่ แทง
Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
ไปเองก่อน แทงจังหวะนี้แหละครับ
Great atmosphere inside the stadium.
ผม จีวอนคือออกมา
We've got two.
junho junho ให้มาจองโฮเรียบร้อยครับผมโอ้โหตามภาพนิมิตเป๊ะๆครับผมสุดท้ายเป็นยองลีจองโฮของเราครับผมยิงให้ซองนำ เอฟ ซี หรือสองน้ำของเราแล้วผมนำไปก่อนแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมนี้ควรจะเป็นเกมที่เล่นง่ายหน่อยครับผมเพราะว่ากังวอนเนี่ยมันทีมบ๊วยเลยนะต่อให้รุ่นพี่เรามันจะเล่นไม่ดีกันขนาดไหนก็น่าจะต้องเล่นง่ายนิดนึงแหละแต่ส่วนใหญ่เกมนี้อันดับไม่ค่อยสำคัญนะครับผมผมโดนบ๊วยติดคอมาก็หลายทีแล้วเหมือนกัน โอ้โหดูฮะลูกนี้ซัดด้วยขวาข้ามขนาดเต็มข้อเลยครับผมมาหนึ่งศูนย์แล้วดักดักหน่อยขอดักขอดักหน่อยเออสวยมากครับผมขอบอลหน่อยครับจีซูโอเคลูกนี้ทะลุช่องไหมมาแล้วครับผม kim junho หลุดมาแล้วครับผมดวลกับประตูหนึ่งหนึ่งซัดลูกนี้โอ้โหส่งนำสแมัชไม่แรงพอว่ะ ยิงไม่ติดอยู่ไปเองเหรอมาเปล่าติดบล็อกขอชนหนึ่งทีครับผมสวยอาจจะไม่ได้มีแบบว่าลูกแบบว่าเข้าบอลแบบเท่ๆแบบสไลด์หรืออะไรนะเพราะว่าจุนโฮมันเน้นการอ่านทางบอลนะครับผมเฮ้ยลูกนี้ได้อยู่นะมามาแทงมาสวยครับผมจุนโฮจองโฮทะลุช่องมาดงวานยิงโอ้โหต้องตบออกไปก่อนเลยครับผมทางด้านของคิมจินโฮไม่ยอมไม่ยอมเคลียร์โดนสิครับผมเรียบร้อยมาแล้วครับผม kim junho junho ให้มาจองโฮซัดโอ้โหเบาเป็นลม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าดีแล้วทำดีแล้วมาบ้างครับผมทางด้านของกังวอนมีหือมีรือหน่อยครับผมบอลอยู่ที่คิมฮอนจุนฮอนจุนตักบอลกลับมาได้ยิงติดเซฟทางด้านของยองยองควางนะครับผมขอได้คลิกเล่นสั้นนะฮะมาลูกนี้อุ้ยจับยาวไปกิโลเสร็จสิครับผมมาเกมสวนกลับมาเร็วโอเคบอลมาที่ kim junho ไม่ต้องห่วงนะทุกคนเพราะว่าฉันคนนี้น่ะอยู่ที่ตรงนี้แล้วยังไงล่ะโอ้โหดูการกระชากไปครับผมสุดยอดสุดยอดและขอดึงจังหวะหักกลับมาเรียบร้อยครับผมลีจองโฮวันนี้สองลูกไปแล้วนะครับผมมีลุ้นแฮตทริกแล้วนะฮะโอ้โหรุ่นพี่จองโฮวันนี้มาว่ะแม่งต้องบอกว่าวันไหนถ้าแกมาเนี่ยเราจะเล่นง่ายนะผมแต่ถ้าวันไหนแกไม่มาเนี่ยเราก็มีสิทธิ์จะเสียบอลเรื่อยๆเลยนะส่วนใหญ่คนที่ทำให้เสียบอลและเสียประตูเนี่ยก็จองโฮทั้งนั้นแหละฮะเพราะว่ากาแกจะพลิกตัวกว่าจะอะไรเนี่ยโอ้โหแบบ <laughs> บางทีแกเล่นจังหวะยากด้วยฮะ โอเคแล้ววันนี้ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมใน
And the whistle is sounded for half-time in this game.
ครึ่งแรกไปก่อนเลยครับ ผม ซองนำ เอฟ ซี นะผมนำทางด้านของกังวอนอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับผมจากลีจองโฮทั้งคู่เลยมาดูกันว่าจองโฮจะทำแฮตทริกได้สำเร็จไหมนะครับผม
Fluency of movement.
เอ้าเสร็จกูดัก ได้แล้วจ้า
Well, I think a classic commentator's curse just then.
จุนโฮมองหาเพื่อนนะ
Couldn't make the ideal pass.
กังวอนมัน นี้ที่เล่นเกมรับค่อนข้างเยอะนะครับผมขึ้นเกมลำบากอยู่เหมือนกัน
And Kim with it.
เพราะว่าเราส่งบอลมั่วซั่วเนี่ยจะเสียบอลโดนบุกได้นะ ฝากมาก่อนครับผม
Lee.
ลีจองโฮ ให้มาเอ้าทะลุมาสวยครับยิงลูกนี้โอ้โห
Oh, terrific pass. Just fractionally wide.
ขึ้นอัฒจันทร์เลย
Good strike. Ali Bayev.
เอ้ยชิบหายแล้วโดนยิงโอ้โห นี่ก็ยิงไม่ได้ลุ้นเหมือนกันนะ
That really would have changed the equation.
เปิดมาลูกนี้
Plenty of players waiting in the middle.
จับบอลลงสวยครับผม เปิดมาติด บล็อกครับผม
Well, that's clear.
ขออีกที และได้ด้วยครับผมจะเป็นเกมสวนกลับของซองนำแล้วนะครับผม ลีจองโฮมองเห็นให้มา
Pressing forward, trying to catch them out.
กัปตันคิมจุนโฮมาแล้วครับผมเตรียมตัว ซองนำสแมัชเรียบร้อยครับผมสุดยอด
They crossed the situation.
โอ้โห สามศูนย์ นาที แปดสิบหก เป็นการปิดฝาโลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมแมตช์นี้ เรานะครับผมจ่าฝูงก็วันนี้สามารถที่จะเคี้ยวบ๊วยได้สำเร็จนะครับผมเฮ้อเสียวเหมือนกันเสียวโดนบ๊วยติดคออยู่เหมือนกัน
Well, let's see this again.
นะ
This is counter-attacking football at its very best, but there's still plenty to do from here.
โอ้จังหวะนี้ มันเป็นการ เล่นที่เข้าขากัน แล้วนะผมหลังจาก ที่
He hits it so well, though.
ตอนแรกเนี่ย เล่นกันไม่เข้ากันเลยนะผม
Lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time.
แต่ว่าจอง โฮกับจุนโฮนะ พอเข้าขาเนี่ย สองตัวแบกครับผม
It's a great strike.
The referee blows for full time.
เคแล้ว ซิงก็เป่าจบการแข่งขันไปที่เรียบร้อยครับ
It ends in a victory for the home team.
ผมวันนี้ซองนามก็เปิดบ้าน
No complaints from the fans here.
เอาชนะกังวอนไปได้แบบ ไม่ยากเย็นนะผม
Well, Derek, what a good performance that was.
สาม ประตูต่อศูนย์
They did most things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
เราเก็บ clean sheet ได้ สองนัดติดแล้วนะ ผม clean sheet กับซีรีส์นี้เป็นอะไรที่ผม
That was a really dominant display from them today.
บอกได้คำเดียวเลยว่าเก็บยากเหี้ยๆนะครับผมได้มาสักครั้งถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามนะครับผมนี่ และวันนี้มันเป็นดาร์บี้แมตช์ด้วยนะผมอู้สองกัปตันมาจับมือกันนะผมโคตรเท่ kim junho นะผมยังคงสร้างสถิติ มีชื่อเป็นผู้ทำประตูทุกนัดอยู่นะผมสำหรับทางด้านของซองนาม เอฟ ซี เอาแล้วครับผมแล้วมันก็มาอีกแล้วครับผมกับซองนำและอูซานฮุนไดนะครับผมเจอกันครั้งที่แล้วนี่ก็เดือดจัดๆมาแล้ว กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนี่บอกได้เลยว่าเดือดกว่าเดิมแน่นอนนะครับโอเคโดยในตอนนี้นะครับผมโอ้โหตารางคะแนน k-league นะครับผมซองนำนะผมทีมที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับผมว่าจะมาเป็นหัวตารางในตอนนี้เนี่ยนำโด่งเลยนะผมเก็บไป สามสิบหก คะแนนเต็มจาก สิบสอง นัดนะผมนำห่าง เอฟ ซี โซลเนี่ยอันดับสองอยู่โอ้โหสิบสอง คะแนนเยอะแล้วนะครับผมและวันนี้อูซานฮุนไดเนี่ยอยู่อันดับสามนะผมพวกเขาตามหลังทางด้านของโซลอยู่เพียงแค่สามคะแนนเพราะวันนั้นวันนี้เขาต้องอยากที่จะชนะทางด้านของซองนำให้ได้ครับผมเพื่อขยับเข้าใกล้นะครับผมเผื่ออาจจะแซงโซลได้เลยครับผมซึ่งจริงๆทีมอื่นๆก็อยากจะให้อูซานเนี่ยช่วยหยุดซองนำให้ได้เหมือนกันนะครับผมต้องมาดูกันดีกว่าว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับผม แล้วกล้องก็จับมาที่ลีจองโฮนะครับ
Cameras trained on one man. What a fabulous start to the season for him.
ผมฟอร์ม เริ่มกลับมาดีแล้วนะครับ ผมซึ่งเป็นประโยชน์กับ
Does he have more goals in his future?
ทีมมากนะฮะ
Stay with us.
ตอนแรกก็ยิงไม่ได้เลยครับผม เอาครับ ผมวันนี้เรามาอีกกันกับ
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
บิ๊กแมตช์ของ k-league วันนะครับผม ซองนำนะผมจะเจอกับอู นาวฮุนไดนะครับ
I'm Derek Ray, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
ผมซึ่งครั้งที่แล้วที่เจอกันแม่งก็เดือดมา แล้วครับผม เกือบทำให้เรา
And our action for you today comes from
พลาด พลั้งไปแล้วนะครับผม มาเจอกันอีกทีรอบนี้นะผมอุนซานฮุนไดเขาก็ต้องอยากเอาชนะซองนำให้ได้อยู่แล้วครับผมมาดูว่าจะทำได้สำเร็จเปล่าเขาคือทีมแรกที่เกือบจะเอาชนะเราได้อยู่แล้วด้วยนะครับผมแต่ว่าจุนโฮแม่งผีเข้าพอดีครับผมมามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับผม
Stuart Robson,
หลายๆฝ่ายก็บอกว่าซองนำฟลุกนะครับ
and we have K-League One action coming right up for you.
ผมแต่โอ้โหถ้าฟลุกแล้วได้ แชมป์กูก็ชอบเหมือนกันวะมา
Stuart, what are your expectations for today?
จุนโฮมาอีกแล้วครับผมเจอฮุนได
Well, thanks, Derek, as always. The scene is set, two good teams, great playing surface,
ทีไร ทางด้านของ จุนโฮเนี่ยจะมาทุกทีครับผมแล้วโอ้โหลูกนี้
and a vibrant atmosphere.
หลุดมาสวย
Has all the ingredients for a really exciting game.
เลย ครับผม kim junho ลูกนี้ดึงจังหวะให้มาเรียบร้อยครับผมจงโฮอีกแล้วว่ะ โอ้โหพี่แกมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมลีจองโฮเนี่ย
Precisely what they have been demanding.
ยิงเอายิงเอาอย่างเงี้ยคือดีครับเพราะว่าไม่งั้นน่ะจุนโฮมันต้องยิงอยู่คนเดียวซึ่งเป็นเรื่องที่มันผิดผีผิดธรรมชาติเกินเหตุไปเหมือนกันนะ <laughs> มึงมันมึงมันกองหน้ามึงยิงหน่อยเออเนี่ย ค่อยถูกหน่อย
Well, I have to say, he's done really well here.
ครับผม
He's in the right place and then a decent finish.
เพราะตอนแรกอะ ฝากผีฝากไข่ไม่ค่อยได้ครับผม
That's a good goal.
โอ้ยแต่ว่าแกคือคนที่ยิงคมสุดในทีมแล้วนะผมสำหรับลีจองโฮเนี่ย วางเท้าดีครับแต่ว่าการไปกับบอลอะไรเนี่ยโอ้โหเอื่อยเอื่อยชิบหาย นำก่อนแล้วนะครับผมนำก่อนเล่นง่ายครับ
Excellent assessment of the situation at the back.
อุ้ย มาอีกแล้ววะ มาโอเคสวยแต่เรียกว่านัดที่แล้ว นำก่อนแบบนี้นะ
Who can he pick out?
เฮ้ยอย่าชิบหายอุ้ยเกือบโดน
Surely the equaliser. And the goalkeeper covered a lot of ground to push that away from danger.
เกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน ไม่เป็นไร โชคชะตายังอยู่กับเราอยู่โชคชะไอ้เปรตเอ้ยเอาขอบอลมา
Well, that's how to keep the opposition at bay.
ทุกคน มองฉันสิ เพราะว่าฉันน่ะเอาโถยฉันยังอยู่ตรงนี้ แม่งเอ้ยเสียบอลจนได้ไอ้เปรต
To keep them at bay.
เอาผมจังหวะนี้ส่งนำขึ้นเกมมาอีกแล้วผมรูปแบบนี้น่ากลัวแล้วผมเพราะว่านี่ไงครับผมกัปตันคิมสอดมาแล้วหักกลับมาและเรียบร้อยครับผมลี่จงโฮเอาแล้วครับผมรอบนี้ต้องบอกว่าซองนำเตรียมตัวมาดีนะครับผมกลัวทางด้านของอูซาฮุนไดมันจะกลับมาได้อีกครับผมเพราะฉะนั้นยิงเยอะไว้ก่อนเลยครับผมโอ้โหแล้ววันนี้จุนโฮต้องบอกว่ายิ่งผ่านไปทุก part ทุก part เขาต้องเก่งขึ้นอยู่แล้วด้วย นะครับผมเพราะว่า
So here we can see it again.
มันผ่านการ
Look at the way he glides past the defender and creates space for himself.
ฝึกฝนนะครับผม ผ่านการ อัพพลังนะผม เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับผม
And it makes the striker's job so easy.
<laughs> ผม รู้สึกว่าการรุกของเขาตอนนี้นี่ดุดัน
All he has to do is make the right connection.
ขึ้นนะครับผมมีการเลี้ยงบอลที่ดียิ่งขึ้นนะฮะโอ้โหอัพมาแต่ละอย่างนี่มึงไม่มองเป็นกองหลังเลยเปรต
It's a lovely goal.
Might be ideal for the counter.
และยังขึ้นเกมโอ้ยลูก นี้โดนดักไว้ได้ก่อนครับผมและสวยแล้วครับผมกัปตันคิมขึ้นมานั่นไง
Well, it petered out. Opportunity it is.
เซนเตอร์มันจะเอ๋อทันทีเลยสองตัวเราทำยังไงกันดีชิปหายแล้ว
That's exactly what they needed.
กูไม่ยืนอยู่ แค่นั้นน่ะ
That should get them believing again.
พวกมึง ยืนกันสองคนเนี่ยถามจริงรุ่นพี่เล่นบอลไม่เป็นหรือเปล่าวะ
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put it through.
<coughs> เนี่ยมันไม่ใช่ว่า หลุดด้วย นะครับยืน กันสองคนดูดิ
The vision to set up the chance is outstanding.
โอ้โห
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
คือพร้อม เสียประตูตลอดนะครับ ผมนี่คือเหตุผลว่าทำไม จุนโฮอย่างนี้ต้องเป็น เซนเตอร์อยู่ด้วยนะครับผม
There's no stopping that. What a great finish.
แต่คือ ถ้าขึ้นไปแล้วอ่ะต้องได้ประตูหรือต้องได้จบนะเพราะถ้าไม่ได้จบคือเราเสียเองเลย น่ากลัวแล้วครับ <laughs> มันมาแล้ว ไม่เป็นไรค่อยๆเคาะบอลไปครับผม โอเค
Can they trouble the opposition this time?
จุนโฮ ฝากออกมาที่ปักจีวอน จีวอนให้มาที่โอ้สวยครับมาโอ้โหไม่ถึง
Just cutting off the supply.
ติดอยู่นิดนึงครับผม และเป็นเกมสวนกลับของฮุนไดอีกแล้วนะ
Julian Lopez.
อุซากุดะอุ้ยโอเคมามึงดักได้กูมาแล้วจ้า พี่ชายโอเคสวยครับผมฝากบอลลูกนี้ยังไงฮะจีวอน โอ้โห
And reading it absolutely superbly.
<laughs> กูซึ้งเลยให้ บอล แบบนี้
Well, let's see what they have in store for them at the break.
ต้องระวังนะครับผมเพราะว่า kim junho ขึ้นมาแล้วนี่ไงทุกครั้งที่จุนโฮขึ้นอ่ะมันจะอันตรายแบบนี้ไม่ได้โอ้ โห
Well, it looked highly promising, but it came to nothing in the end.
เฮ้ย วิ่งร้อยเมตรเลยเนี่ยอันเนี้ย เกือบตายครับผมดู stamina เกือบหมด
Lee Jong-ho.
ต้องค่อยๆเดินนะ รีบเดินไม่ได้ตอนนี้ <gasps> เฮ้ยไม่ต้องห่วงนะทุกคน เพราะว่า ฉันคนนี้เนี่ย
And Kim with it.
อยู่ตรงนี้แล้วยังไงล่ะแต่ว่าช่วยกันนิดนึงเถอะกูขอร้อง โอเคทะลุมา แล้วครับผม
It needs an accurate cross.
หักกลับมาดงวันโอ้โห
And fine goalkeeping.
ไม่ยิงซ้ายไปยิงขวาข้ามไม่ถนัดมันก็เลยเบาไปนิดนึงอะ โอเคโอเคดักบอลมาได้อยู่ครับผม บอลมา ถึงกัปตัน kim junho วิลูกนี้
Well, the stoppage time situation, one minute here.
ได้แล้วไปแล้วครับผมหลุดมายิงเรียบร้อยครับผมมา สามประตูต่อหนึ่งขยับ ห่างเป็นสอง
And they just need to keep the concentration.
ลูกอีกครั้งหนึ่งละมาแล้วครับผมถ้าเต้นมันต้องมาว่าเบรกแดนซ์อะ เรามันเคป๊อปจะไม่เต้นได้ยังไงอะโอ้โห เกมกำลังตึงเลยครับ ผมตอนอุซา
Well, we can take another look now.
ฮุนไดได้ประตูตีไข่ แตกนะครับผม
It's great interplay between the two of them to start the move off.
แต่ว่าตอนนี้โอ้โหยิงได้ เวลาดีจัดๆอีกแล้วครับผม
And when he gets onto it, he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
สำหรับซองนำนะครับผม มองหา อะไร ไม่ออกให้บอลมาที่ฮีโร่คนนี้
That's a top-class finish.
ครับผมและเนี่ยจุนโฮไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังครับผมโอ้โหยิงหักข้อลูกนี้โคตรสวยเลยแต่นานๆทีมันจะยิงได้อย่างนี้นะ <laughs> โอเคแล้วผู้สินก็เลย
That is that for the first half here.
เป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับผมเกมสุดมันวันนี้ครับผมอุซาฮุนไดนะครับผมบุกมาทางด้านของเอ่อตามซองนำอยู่สามประตูต่อหนึ่งครับผมเดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อในครึ่งหลังนะครับผมว่าเกมจะเป็นยังไงเพราะว่าลูกเกมมันยังเปิดกันมากๆเลยครับผมต่างฝ่ายต่างพลาดนะ
Well, they've decided to make a change.
จุนโฮ ฝากมาที่จีวอน แจวอนจีวอนแม่งเยอะชิบเป๋งโอ้โหเสียบอล และชิบหายแล้วครับ
And a good challenge to bring that attack to an end.
ผม โอ้โหช่องว่างของเราแล้วดูนี่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าหลุดนะเว้ยเพราะเซนเตอร์ยังเหลืออีกสองคนแต่ว่าพูดได้คำเดียวเลยว่าไร้ประโยชน์โอ้โหแม่ง เอ้ยเกือบโดนอีกแล้วครับผม
Oh, he couldn't outwit the keeper.
ขอใน คิกเปิดมา
So the corner played into the box.
ติดคิมจุนโฮ
Still not clear.
แต่ว่าบอลยังกลับมาที่เอา เอาเฮียมันมีคนชนกูอะ
A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
โอ้ บังคับไม่ได้ครับผมเพราะว่าโอ้โห ไล่มาอีกแล้วไอ้ทีมเนี้ยแม่งตายยากตั้งแต่เล่นมาในในซีรีส์นี้เนี่ยไอ้ทีมฮุนไดเนี่ยตาย ยากที่สุดแล้วครับผม
Well, here it is again, and the clearance just isn't good enough.
นำว่านำหลายทีแล้วนะ
Giving up possession in a dangerous area, just poor defending all round.
มันจะโอ้ โห ผมไม่ได้โดนชนแต่ผมโดนบอลอัดครับผมทางด้านของจุนโฮ โอ้โหแล้วบอลแม่งกระชอบมาเข้าเท้าทางด้านของไอ้นี่อีก กาใหม่แล้วเป็น สามสอง ครับผม
Kim.
จุนโฮ จุนโฮฝากออกไปก่อนครับผมที่ทางด้าน ของจีวอน
Plenty of players waiting in the middle.
จุนโฮฝากมาหักกลับมาและเรียบร้อยครับผมโอ้โหและนี่เป็นแฮตทริกแรกของลีจองโฮครับผมในฤดูกาลนี้เลยนะ โอ้โหแมตช์นี้น่าจดจำเลยครับผมสุดยอดครับผมรุ่นพี่จองโฮ part นี้แกมาว่ะ ผมว่าโอเคแล้วนะเพราะว่าวันไหนที่แกมาเราจะเล่นง่ายหน่อยครับผมเพราะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบ พยายามฝืนยิงอยู่คนเดียว
Just look at this again. The combination play in the top third of the field was so precise, and he makes no mistake with the finish.
เนี่ยลูกนี้ ต่อบอลกัน ง่ายๆครับ หลุดมา แล้วโอ้โหดูจองโฮซะก่อนนะผม
He showed a lot of composure there.
เกือบ จะยิงไม่ถึงเหมือน กันนะครับผมเนี่ยแต่ว่าใช้ท้ายข้างถนัดจิ้มเกือกเข้าไปครับผมผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปโอเคกลับมานำเป็นสี่ประตูต่อสองครับ อูซานฮุนไดครับผมจะกลับมาได้อีกครั้งหรือเปล่าอุ้ยลูกนี้
Um Won-sang. Successfully got past him.
ชิบหายอ่านจังหวะผิดโดนเลยครับผมโอ้โหลูกนี้ผมผิดเอง โอ้โหคือเราก็ไม่คิดว่ามันจะเจาะ
And the double. They just can't subdue him.
จ่ายเจาะเข้าในแบบนั้นครับผมเพราะว่าจริงๆอ่ะตำแหน่ง ยืนอ่ะยืนยากมากเลย
Well, here's the replay.
นะผมตำแหน่ง
Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
ของทีมซองนำอ่ะ คือยูอ่ะไม่รู้ว่ายู จะต้องไปประกบตัวไหนไว้เห็นปะ
And then what a finish. That's been hit with such power and pace.
คือมันยืนตรงไหนก็เหมือนไป ยืน
The keeper has no time to react.
เขาเรียกว่าอะไรไปซ้อนตำแหน่งกับ เพื่อนหมดเลยอ่ะ
It's a brilliant strike.
ก็เลยไม่รู้ว่าผมควรจะต้องเข้าก่อนหรือเปล่าซึ่งพอไปเข้าก่อนบางทีเพื่อนก็ปล่อยก็เลยงง เฮ้ยไม่เอาแล้วนะ สี่สาม แม่ง
Options in the middle.
น่ากลัวเปิดมาลูกนี้ติดจีซูอยู่ครับผมโอเคมาสวนกลับมาแล้วครับผมจังหวะนี้แหละไม่เอาไม่ฝืนฝากก่อนครับผมแล้ววิ่งหาช่องมาแล้วพี่โอเคไปครับผมแต่ว่าพลังจะหมดไปเป็นไรเพื่อทุกคนโอเค สองนำสแมัชยังแผลงฤทธิ์อยู่ครับผมและโอ้โห ห้าสาม โอ้แมตช์นี้เฮ้ยเราเจออูซานฮุนไดนี่แม่งแมตช์ห้าดาวสองทีแล้วนะ part ที่แล้วแม่งก็เดือด part นี้ก็เดือดครับผมโอ้โหเขาตามไม่ปล่อยเลยอะ ครับผมแมตช์เนี้ย
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
แต่ ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็น
They were so quick to break out from their defensive position, and the finish is clinical.
ทางด้านของจุนโฮเนี่ย แล้วผมที่มา ยัดลูก นี้ ปิดฝาโรงไปเลยครับผม
He just makes it look so easy, doesn't he?
ปิดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เชี่ยจริงๆมันน่าจะปิดตั้งแต่ตอนเรานำสี่ สี่สองหรือว่า สามหนึ่ง ไปแล้วครับผมแต่ว่ามันก็กลับมาได้เรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องพูดตรงๆว่าไม่ประมาทดีที่สุดนะฮะ
Ian Bojanic.
เนี่ยมาอีกแล้วครับผม
Esaka.
เอสซาก้าโอ้โหตัวต่างชาติโคตรเยอะเลย ว่ะ
He has time to play it over.
ของผมนี่ไม่มีเลยนะครับโอ้ยได้โคกโอ้โห
Well, he made great contact with that one,
เนี่ยตำแหน่งตรงนั้นน่ะตำแหน่งงงว่าใคร
but the goalkeeper had his own.
ต้องประกบฮะ ไปแล้วจุนโฮไม่ไหวแล้วครับผม
And a fine tackle.
จุนโฮแรงหมดแล้วด้วยแล้วครับผมแม่งวิ่งเยอะแบบเนี้ยอย่านะ
He might be through here.
โดนยิงโอ้โห นี่ก็ยิงออก
Not on the target, and who knows,
โง่ๆครับผม โอกาส ที่สุดที่จะไล่มาเป็น
that might very well be that.
ห้าสี่ฮะ
Well, that's a bad miss and probably ends their hopes here.
โอ้โห ยิง ออกไปได้ยังไงครับผมลูกนี้พลาดเลยฮะ
And there goes the final whistle, and the home fans are going to be happy about this outcome.
โอเคแล้วผู้ สินก็เป่า จบการแข่งขันไปที่เรียบร้อยครับ ผมเกมสุด มานะวันนี้ สองนา เอฟซีครับผมก็ สามารถที่จะเปิดบ้านเอาชนะอูซานฮุนไดไปได้
Well, fairly comfortable in the end, wasn't it? Thought they controlled the middle of the park well.
ห้าประตูต่อสามโอ้โห แปดประตู ให้ยิงกันไปครับผมวันนี้
Going forward, there was some really nice incisive play too.
สองลูก ของ kim junho นะครับผมและสามลูกและแฮตทริกครั้งแรกของลีจองโฮครับผมช่วยทีมเอาชนะไปได้ครับผมคือจับหน่อยแต่ว่าถ้าคือจับแบบนี้แล้วเราเล่นได้อย่างนี้แชมป์มันก็ไม่ไปไหนอ่ะถูกปะล่ะ
It's a good result for them.
โอ้โห เกม ห้า ดาวเลยครับผม และเป็นทางด้านของกัปตัน kim junho นะผม และยองอย่างทางด้านของลีจองโฮนะผมช่วยกันยิง สาม ประตูและ สอง ประตูนะผมทำให้ทางด้านของซองนามสามารถเอาชนะทางด้านของทางด้านเอ่ออูซานฮุนไดไปได้ ห้า ประตูต่อ สาม เกมแบบสุดมันเลยครับผม โอเคสำหรับ part นี้เดี๋ยวยูจะขอพักเอาไว้ที่ตรงนี้ละกันนะครับผม ถ้าชอบไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง G four U และกัปตันคิมต่อไปด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ part หน้าสวัสดีลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม